โอ้ยตาสูบยาตัวนี้มื้อนี่ไหม
อัน เด้ ว่าสูบเดียวเขาเอาให้ก็สูบ
เขาเอาให้
เออ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณต
สวัสดีครับคุณตา
เออเออ
า
ครับ
อ่ะ เออ นี่เฮ็ดมื้อเช้าเลยกันออกเลย
ครับ
อืมได้ยินว่า
ให้คุณตาบอกให้ฟังนะครับฝันว่าจังไดเนาะ
บ่อยากคักซุ่มอยู่ไปนี่เลย
เว้าความฝันซะก่อนค่ะ
ครับ
ปันว่าปู่นี่ล่ะบอกสมิทบอกปากซื่อๆดิ
อืม
บอกปากบอกสามตัวดิ
เอานี้ลงไว้ใต้นี่
571ว่าซั่น
โอ้ย
571มันแม่นบ่ล่ะปู่ แม่นว่าซั่น
ขออนุญาตถามเนี่ย
หากจักแม่นไผดิ
ปูนี่ปูไหนพอ
คน ผู้นี้ล่ะ
ผู้ดำ
ปูดำคนสีดำดำ
โอ้ครับ
โอ้ปู่ผู้เพิ่นอยู่นำนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นอยู่นำนี่ล่ะ
ปูดำแสนสิรินี่แล้วนะเห็นบ่
ชื่อหน้าเพิ่นได้อยู่
โอ้
เพราะมันหลายเที่ยแล้วเด้
เห็นหลายเที่ยแล้ว
โอ้ยตั้งแต่พัดมาอยู่นี่จนจื้อได้นะ
อืม
ครับ
จ้ะ
คนค่ะ ผู้ใหญ่ของเข่งดิ
ผู้ใหญ่โคง
อืม
ดำ
เคง นี่นี่แล้ว
มันแม่นบ่ล่ะปู่ว่าซั่นในคำฝัน แม่นเอาจังซี่
อืม
57บาดนี้เขียนให้เลย57 เขียน
ปู่เขียนให้เลย
เขียนให้เลย 57ตัวเดียวห้องร่องเลย
โอ้ ย
ตำอิดบอก3ตัวดิ บอกเป็น3ตัวบาดนี้เพิ่นเขียนให้เลย57เบิ่งคักๆจังซี่แล้วล่ะจึงเลยแล้ว
จ้ะ อืม เบิ่งเพิ่นน่ะ
เบิ่งเพิ่นเขียน
อืม
57 57ว่าซั่น ฮะ เอาท่อนนี้ละเว้ยว่าแต่แม่ก็เลยเอาท่อนนี้ เลข3ตัวนี่571เลข 2ตัวนี่57ตัวเดียวเลยกลับเอา
571
เขียนให้ฮอดสามตัวพุ่นบอกคุณตา
อัน3ตัวเพิ่นบอกแตะปาก
โอ้เพิ่นบ่เขียนเพิ่นเขียน
เพราะท่านได้เขียนเว้ากันอยู่นะ
สองตัว จ้ะ
เพิ่นสิย้านบ่สิย้านคือจังใดก็บ่จักแล้ว นี่ว่าซั่นนี่รถเห็น57โอ้ยว่ามันคักเติบอยู่ดิว่ามันเปิดแท่งพุ่นดิ
โอ้ย
เขียนไว้กันน่าว่า
ว่ามันเปิดแท่ง
ก็ได้เขียนไว้
จ้ะ
ตาท่านบอกย้ายไปนี่
โอ้ยหมดไปซื้อแล้ว
นั่นน่ะ
อืม
ซื้อแล้วดิ
ซื้อแล้ว
จักเราสิซื้อหน่อยซื้อหลาย เราซื้อมาแล้ว
ครับบ่พี่น้อง
คุณตา
ซื
FC
มั่นใจคัก
้อมาว่านนี่
ซื้อมื้อวานนี่แล้ว
ซื้อมาว่านนี่
อ๋อพี่น้อง FC ครับ
เอาห่อนๆเลยนะซื้อเลยว่าแต่มันลืม
หาเทียฝันแม่นเนาะ
อันเดียวกันบ่
แต่ว่า40นี่อย่าถิ่มเด้อ
อันเดียว เป็นอันเดียวกันบ่ตานี่สองอันนี่
เป็นอันเดียวกัน40 40นี่ก็อย่าถิ่ม อันนี้มันเขียนนั่นไว้ซื่อๆแต่ว่าออกมาขัดออกแล้วหั่น
ตัวนี้คัดออกแล้วเนี่ย
ขัดออกเลยเออนั่นเลขติดเก้าซื่อๆเด้อเฮ็ดไว้เด้อ คันมันติดคันมันมีเก้าน่ะมันสิมาจังซั่นละ
ครับ
อืม
93 92นี่ล่ะ อันหนึ่ง97มีสามตัวเท่านั้น
โอ้ถ้าติดเก้าติ
เออถ้าติดเก้า
โอ้เฮาจังเขียนไว้ตอนท้ายเนาะตาเนาะ ถ้าติดเก้ามันสิมา93 92 97
เออ อันนี้มันเลขปูนี่
เลข
57นี่
57
75นี่กลับไว้ให้เลย ถ้าว่า40ก็อย่าลืม
40มาจากสายตา
40ก็มานำกันนี่ละ
ที่
อืม
มานำกันละ40ก็ได้
4070บ่ตา
40 70
5775
โอ้ยตาบอกว่า75นี่ 100% ว่าซั่น
กลับไปเลยเนาะเลขบ่หลายตัวดอก นี่
93 92 97
4004
เขียนเลข3ตัวไว้นำเด้อ571
บ่
571เพิ่นบอกที่แรกบ่ตา
ฮะ
เพิ่นบอกที่แรก571ติครับ
ว่า 571นั่งเว้ากันอยู่วันโต
557
เห็นผู้เฒ่าก็เลยนั่งเว้ากัน คุยกันไปคุยกันมา โอ้ยเสียมันช่วยนี่ไว้กูเมื่อยเลยบ่มีเงินมีทองว่าซั่นเอาซื้อโลดว่าซั่น ซื้อจังได๋บ่จักตัวสิซื้อแม่ เอา ซื้อ571หั่นน่ะว่าซั่น
อืม
โอ้571จังได๋ล่ะเฮ็ดนี่ว่าซั่น เบิ่งนี่เด้ว่าซั่น นี่แหละบัดเขียน ขึ้นเป็นโต เบิ่งคักๆเพิ่นมัน57ซั่นนี่เพิ่น
บัดเขียนให้แท้ๆเพิ่น 57
57ตัวเดียว ว่าเพิ่นเบิกทั้งสองว่าซั่นแหม ก็เลยว่าเขียนไว้กันนะว่าซั่นก็เลยมาเขียนไว้ เขียนไว้บ้านนี่ก็เลยเอามาเบิ่งมื้อเช้านี่ก็เลยมากันออกเอาจังซั่นรถซั่นนี่
ครับ
โอ้มั่นใจดิโอ้เจ้าของผู้ฝัน มั่นใจคักเติบอยู่เออ
มั่นใจค่ากันบ่ตา
เพราะว่าเพิ่นบ่เคยบอกมันบอกเป็นปัญหาสุเทียน่ะมันหลายโต
ครับ
อันนี้ก็ได้เห็นเลยแหม
วันนี้บอกเป็นตัวม่วงโกงเลยติ
ฮะแม่นบ่แม่นก็ลองไปย้ายไปซื้อว่าไปซื้อรถมันสิลืมบ่ซั่น
โอ้ ยายก็ดิ่งไปเลยแม่นบ่
ไปแล้วซื้อเลย
<laughs>
จักซื้อเท่าใดบ่รู้จักนำ
โอ้ยยายเพิ่นก็เคย เพิ่นมั่นใจสิได้คันตาบอกเนาะ
ต้องเอาให้ทันแล้ว
เพราะว่ามันสิลืม
อันโดนมันสิลืมเนาะ
มันลืมแล้ว ตั้งแต่เขียนแล้วก็เขียนอีกใช่หรอมันลืม
ได้เขียนแต่ตัวเก้าอยู่หันติ
เออเขียนแต่ตัวเก่าอยู่นี่ มัน
เอา 70
สติบ่ดีเดี๋ยวนี้ทุกมื้อเลยมันเป็นแต่ผู้ ความหลงความลืมความจำบ่อย่างดีเลย
70เนาะ ไม่มีเนาะ
704เอาลงมา70มาแต่ไสคุณตา
70ก็เอาอยู่นี่ละ อยู่น้ำกันนี่ละมันมีมาแล้วแหม่
มันมีหมองมา
มันมีหม่องมีมาแล้วแหม่
มันมีมาแล้วแม่ติ
แต่ว่ามาคักจะมันมาตัวเดียวน่ะมันมีแต่หาเจ็ดก็จังว่า
เลขมีที่มา
มาตัวเดียวมงกงเลยติ
มาตัวเดียวมองกงเลยเจ้าเลยเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่ง
อืม
เพิ่นเขียนให้คือตัวนั้น
แต่ว่าเพิ่นบอกที่แรกเพิ่นมา เพิ่นบอก3ตัว
แต่บอกเพิ่นเป็น3ตัว
571สิเอา71ใส่นำก็ได้เฮ็ดเลข2ตัว
ครับ
เขาต้องเฮ็ดจังซั่นแยกออก
04
ตัว
เดี๋ยว71ใส่น้ำก็ได้ว่าซั่นคุณตาว่าเอาพี่น้องให้เพิ่นตัดเอาก็ได้อยังไงหั่น
โอ้ 71
71ก็มี
71ก็มี
571 57 571 51
ตัดก็บ่หลายตัวดอก
ครับ
เขียนไว้นำนะ 71
เลข 3ตัวเขาก็แยกออกเอา57เอา71หั่น2ตัวก็โคโลก็ได้ที่
เอา57กับ71ติตา
เขาก็บ่เอาแล้วเลข3 ตัวมันบ่ค่อยนั่น
ใส่ตั้งนาน ใส่ตั้งนาน 71 ครับ
71เนาะ
ครับ
เพราะดวงนี้เดี๋ยวมันก็ บ่เข้านะ
แม่น โอ้แต่ว่างวดนี้คือฝันเด็ดคักแต่ว่าฝันได้เป็นโตเลยวันนี้นะ
71
ครับแน่เนาะพอเนาะ
หมดสุดโตแล้ว
ครับ
ครบ
อืม
หามามันจะมาเป็น57ทั้งหลังสิก็ได้นะ
อืมจ้า
อันนี้ คันมันบ่หาบวะ
ยังแต่หาที่บ่ได้เขียนลงนอกนั้นเขียนลงหมด
เพิ่นสิตัดเอาดอก
ทั้งเชียเราก็ได้
โอกกับ51
แล้วแต่สิเฮ็ดเอาอันนี้นี่ล่ะพี่น้องก็ได้เบิ่งเอาเด้อ
จ้า
คาดว่าโปะโลดเด้งวดนี้
อืม ตา
จักสิเป็นบนเป็นล่างตัวนั้น
มั่นใจคัก
สิโปะโลเดอร์ติ เอาพี่น้อง
เพิ่นซื้อบนล่างอยู่แล้วล่ะ
แคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชม
โอ้มั่นใจคัก เลขงามพร้อม
วันนี้คุณตาเพิ่นมั่นใจครับกลับให้สู้โตเด้อครับมันคือหลาย7557 4004มันบ่กลับให้
7557 แม่นกับ ตัวคุณตานิ่นนั่นล่ะ เขียนตามคุณตาเลยดิหัน
ตาคุณตาครับขออนุญาตถามนะชอบที่สุดตัวไหนคุณตา
ฮะ
ชอบที่สุด มากที่สุดตัวไหนครับ
57จังวะ
57
57 7ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลยจักจะเป็นบนหรือเป็นล่างแต่ว่าในความคิดผู้คนเนี่ยคาดว่าจะเป็นล่าง มันก็บ่แน่เนาะมันอาจมันจะขึ้นบนก็ได้
ครับ ให้ท่านผู้ชมก็ติดบนติดล่างไว้เนาะตาเนาะ
ที่แรกมันก็มีบนมีล่างนั่นละเอากันไว้
ครับ แต่ว่างวดนี้ซ้ำเปิดแท่งว่าซั่นคุณตาว่า <laughs>
ตอนนี้ว่าที่เขียนเราตั้งแต่57กับ40เท่านั้นดิ ว่าที่เขียนเราสองตัวเท่านั้น แล้วก็กลับเอา
ครับ
แต่ว่า40นี่มาแฮงเติบเลยดิ
มาแฮงเติบมันบ่ครับ
ในคำฝัน
โอ้ ในฝัน
มาเติบอยู่
40ก็มาแฮงเติบว่าซั่นคุณตาว่า เอา เห็นแล้วเนาะพี่น้อง FC เอาคุณตาครับ เอาลงก่อนครับ
แล้วแต่มันบ่
ครับ คุยกันก่อนบัดนี้เฮาจังเว้าต่อไป